สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Supitcha Prasopkan รหัสนักศึกษา หกห้าหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหก วันนี้จะมาสอบสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ เรื่องพฤติกรรมการบริโภคของคนไทยในสังคมปัจจุบันค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะนักเรียน ค่านิยมและพฤติกรรมการบริโภคของคนไทยในสังคมปัจจุบัน
บริโภคของคนไทยในสังคมปัจจุบัน
เราไปดูกันที่ภาพแรกกันก่อน ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกัน ในภาพนี้นักเรียนจะเห็นได้ว่าเป็นภาพที่เขาพาลูกสาวไปซื้อผักผลไม้ในซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครูมีคำถามว่าถ้านักเรียนเป็นบุคคลในภาพ นักเรียนจะเลือกซื้ออะไรระหว่างรูปภาพที่หนึ่งผักผลไม้และรูปภาพที่สองคือ
ซื้อไอโฟน ไอโฟน
แล้วนักเรียนจะซื้ออะไรคะถ้าเป็นนักเรียน
ซื้อผักดีกว่า ซื้อผักผลไม้
อ่ะใครเลือกผักผลไม้ยกมือขึ้นค่ะ ใครเลือก iPhone ทำไมถึงเลือกซื้อ iPhone คะ
เพราะว่ามันเป็นของที่ทันสมัยในยุคปัจจุบันนี้ค่ะ iPhone สิบหก Pro Max ค่ะคุณครู
เขาเรียกว่าเป็นกระแสนิยมในสังคมในสมัยนี้ใช่ไหมคะ เห็นเพื่อนมีใครก็ต้องอยากมีใช่ไหมคะ แล้วครูถามฝั่งที่เลือกซื้อผักผลไม้บ้าง ทำไมถึงเลือกที่จะซื้อผักผลไม้แทนการไปซื้อโทรศัพท์ตามที่เห็นเพื่อน
เพราะว่าผักผลไม้เป็นสิ่งสำคัญในการอุปโภคและบริโภค
ใช่ค่ะ ควรที่จะซื้ออะไรดีกว่ากันคะหนึ่งกับสอง
หนึ่ง หนึ่ง
ใช่ เพราะว่าการเลือกซื้อผักผลไม้นะคะ จะส่งผลดีต่อทั้งร่างกายและก็จิตใจของเราค่ะทำให้สุขภาพร่างกายของเรานะคะ แข็งแรง แล้ววันนี้นะคะ ใครรู้จักบ้างว่าการบริโภคหมายถึงอะไร รู้ไหมคะ
การ การเลือกซื้อใช่ไหม
ใช่ค่ะ การบริโภคนะคะ เป็นการเลือกซื้อสินค้าและใช้บริการนะคะ ซึ่งการบริโภคค่ะมีความสำคัญต่อเขาเรียกว่าอะไรนะ กิจกรรมทางเศรษฐกิจของในประเทศไทยเป็นอย่างมาก ซึ่งการบริโภคนะคะจะส่งผลต่อการเติบโตของเศรษฐกิจแล้วก็ธุรกิจรวมถึงการสร้างกำไรและการลงทุนในอนาคต ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนกันเกี่ยวกับพฤติกรรมของคนไทยที่มีความเปลี่ยนแปลงไปจากสมัยก่อนแล้วก็ในปัจจุบัน ซึ่งในสมัยก่อนนะคะ พฤติกรรมการบริโภคของคนไทย บริโภคเพื่อดำรงชีพอยู่ บริโภคเพื่อมีชีวิตอยู่ แต่ในปัจจุบันนะคะ มีเทคโนโลยีเข้ามาเป็นอย่างมาก นักเรียนจะเห็นได้ว่าประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ย อย่างเช่นจังหวัดชลบุรี จังหวัดฉะเชิงเทราจะเห็นได้ว่าเปลี่ยนเป็นสังคมที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมเยอะใช่ไหมคะ ที่นักเรียนเคยเรียนมา
ใช่ค่ะ
มีการรับวัฒนธรรมจากต่างประเทศ เช่นอะไรบ้างคะ การรับวัฒนธรรมจากต่างประเทศ
การใช้ตะเกียบ
การใช้ตะเกียบ แล้วมีอะไรอีกคะ การแต่งกายของเรา การแต่งกายของเราไงคะนักเรียน
ใช่ค่ะการแต่งกายจาก
เช่น
อเมริกาอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าฮิปฮอปอย่างเงี้ยค่ะทรงฮิปฮอป
การผูกเนคไทใช่ไหมคะ การผูกเนคไทก็เป็นของต่างประเทศ การใส่กระโปรง การใส่รองเท้าส้นสูง การแต่งงาน การใส่ชุดเจ้าสาว ชุดเจ้าบ่าว ก็เป็นค่านิยมที่เปลี่ยนที่ได้รับมาจากต่างประเทศนะคะ ซึ่งปัจจัยพฤติเอ่อปัจจัยที่ทำให้พฤติกรรมของมนุษย์เนี่ยเปลี่ยนไป ก็เกิดจากสิ่งที่ครูพูดมาทั้งหมด นักเรียนเข้าใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วครูก็มีคำถามด้วย แล้ววันนี้ที่เราจะเรียนกันก็คือพฤติกรรมของอาการบริโภคในปัจจุบันอันแรกนะคะ ก็คือราคาสินค้าและรายได้ในหรือว่าฐานะทางครอบครัวนะคะ ซึ่งการบริโภคของคนไทยทั่วไปเนี่ยมักขึ้นอยู่กับราคาของสินค้าแล้วก็รายได้ของผู้บริโภค แต่ละระดับในสังคม ซึ่งผู้ที่มีรายได้น้อยเนี่ยเขาสามารถไปซื้อของราคาแพงๆยี่ห้อหรูๆได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
และถ้านักเรียนอยากได้นักเรียนจะต้องทำยังไง
เก็บเงิน เก็บเงินทำงาน
แล้วนักเรียนเคยเห็นข่าวไหมคะที่เขาไปเล่นเว็บพนันเพื่อที่จะต้องการได้เงินมาเป็นก้อนเพื่อนำไปซื้อของชิ้นนั้น การที่อยากได้ iPhone มากแต่ไม่มีเงินต้องไปทำอะไรคะผ่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีดาวเก็บเงินดาวแล้วก็ไปผ่อนต่อเดือนแต่มันก็จะหนักใช่ไหม มันก็เป็นการสร้างหนี้สินแล้วก็ภาระอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราจะพูดกันในสไลด์ต่อไป ต่อไปการมีสุขภาพที่ดีค่ะ ในรูปเลยก็คือที่นักเรียนตอบไป เช่นประภาสีที่ตอบไปว่าประภาสีเลือกที่จะซื้อผักผลไม้ในซูเปอร์มาร์เก็ตเพราะว่าจะส่งผลดีต่อสุขภาพ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยผู้บริโภคในสังคมไทยปัจจุบันเนี่ยหันมาใส่ใจดูแลรักษาสุขภาพตนเอง เยอะขึ้นจากเมื่อก่อน เนื่องจากว่ามันมีมลพิษ มีอะไรต่างๆ ทำให้ร่างกายคนเราเนี่ยไม่แข็งแรง ทั้งฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เลยได้มีการซื้อคอร์สเข้าฟิตเนสใช่ไหมคะ ซื้อคอร์สเข้าฟิตเนส การเลือกรับประทานผักผลไม้ อาหารมังสวิรัติ แล้วก็เลือกรับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ ก็คืออาหารครบห้าหมู่นั่นเองค่ะ จึงทำให้คนไทยในปัจจุบันนะคะ มีสุขภาพที่ดีขึ้น ต่อไปอันที่สามค่ะ ที่เราพูดถึงการเกี่ยวกับ iPhone ก็เกี่ยวกับเรื่องการบริโภคตามกระแสสังคมค่ะ ซึ่งถ้าเราอยู่ในกลุ่มเพื่อนแบบนี้แล้วเขามี iPhone สิบหก กันทุกคนเลย แต่เรายังใช้โนเกียปุ่มกดอะความรู้สึกของเราจะเป็นยังไงคะ จะน่าจะอับอายไหม
อับอายค่ะด้อยว่ารู้สึกว่าตัวเองด้อยค่า
ด้อยค่าในตัวเองแล้วเรายังไงคะ ก็จะไปโทษพ่อแม่ที่ไม่ซื้อให้เราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออแต่จริงๆแล้วการ บริโภคตามกระแสสังคมก็ไม่ได้ดีนะคะ เราจะต้องคำนึงถึงราคาแล้วก็ สินแล้วก็รายได้ของตนเองเป็นหลักค่ะ สุดท้ายนะคะ การบริโภคสินค้าที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม นักเรียนเห็นไหมคะว่าในรูปนี้คืออะไร
หลอดค่ะ
หลอด หลอดปกติไหมคะ
ไม่ไม่
เป็นหลอดอะไร
หลอด
หลอดรักโลกหรือที่เราเรียกกันว่าหลอดกระดาษนะคะ
หลอดกระดาษ
ซึ่งหลอดกระดาษเนี่ยมันจะสามารถย่อยสลายได้เร็วกว่าหลอดพลาสติกทั่วไป เช่นเพื่อนข้างหลังนะคะ ที่ซื้อที่นำแก้วน้ำเข้ามาเห็นไหมคะ ร้านค้าเขาใส่เป็นหลอดพลาสติกมาให้ เราก็เปลี่ยนเป็นการใช้หลอดกระดาษแทนนะคะ ครูมีคำถามสองข้อ ข้อแรก พฤติกรรมการบริโภคของคนไทยในสังคมปัจจุบัน ในสมัยนี้นักเรียนคิดว่ามีลักษณะอย่างไรกับสี่สิ่งที่ครูพูดมา สี่ลักษณะที่ครูพูดมา
มีความหลากหลายในการเลือกซื้อสินค้าต่างๆค่ะ
เช่นอะไรคะ
เช่นการบริโภคอย่างเงี้ยค่ะ การเลือกซื้อวัตถุดิบต่าง
เช่นกระแสสังคม การใส่ใจสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะ
ๆใช่ค่ะ
แล้วครูถามว่าการบริโภคตามกระแสสังคมจะส่งผลดีหรือผลเสีย อย่างไรในความคิดของนักเรียนค่ะ
มีผลเสียค่ะ เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายสูง และถ้าหากมีรายได้ที่ไม่เพียงพอเนี่ย ก็จะมีการกู้ยืมเงินค่ะ เพื่อที่จะมาซื้อสินค้า
เก่งมากค่ะ ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ต่อไปครูจะให้นักเรียนนะคะ แบ่งกลุ่มกลุ่มละสี่คนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่
นี่ไงหนึ่งสองสามสี่ครูครบแล้วสี่คน สี่คนพอดีหกคนยังไม่มา
อ่าครูจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกลุ่มละสี่คนนะคะ ซึ่งเป็นการค้าเก่งปานกลางและอ่อนนะคะ ก็คือกลุ่มข้างหน้านี้เลย มีเศษหนึ่งคนก็ห้าคนเลยนะคะ ครูมีการ์ดเกมชื่อว่าการ์ดเกมผลกระทบ เป็นสถานการณ์สองสถานการณ์ให้นักเรียนนะคะ นำอ่าอ่านสถานการณ์แล้วก็เลือก ค่านิยมแล้วก็พฤติกรรมการบริโภคให้ตรงกับสถานการณ์ สองสถานการณ์นะคะ เริ่มเลยค่ะ ออกมาข้างหน้าได้เลยค่ะนักเรียน
ไปตัวแทน
<laughs>
แต่ผม
เสร็จยังคะ อ่าลองอ่าน
ใช้จ่ายสินค้าแพงเกินตัว
ลองอ่านว่าไหนตรงกับสถานการณ์นักเรียนต้องอ่านสถานการณ์ก่อนนะคะถึงจะเลือกผลกระทบได้
ใช้จ่ายสินค้า อันนี้ค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
อันไหนคะ อันนี้ค่ะ อันไหนคืออันไหน แยกเหรอ มันมีสี่อันนะนักเรียน ค่านิยม พฤติกรรม แล้วก็ผลกระทบ แล้วก็สถานการณ์ นักเรียนอ่านสถานการณ์ก่อน นี่เห็นไหมคะ มันจะมีการผลกระทบสองอัน เนี่ยมันจะแยกสถานการณ์กันแบบนี้นะคะ นักเรียนต้องช่วยกันคิดนะคะ วัยรุ่นในปัจจุบันนิยมใช้สินค้าหรูหรา เช่นรองเท้าราคาแพง การผลการค่านิยมใส่ใจสุขภาพตรงกันเหรอคะ
ไม่ตรง
เออ
ผักออร์แกนิกไหม
การค่านิยมของอันนี้ต้องเป็นอะไรคะ นิยมสินค้าตามกระแส นี่ค่ะ นักเรียน ช่วยกันหน่อยค่ะนักเรียน
ใช้จ่าย
ณัฐางงอะไรคะ
นี่ค่ะครู
ณัฐางงอะไรคะณัฐา
ครูทำได้แล้วค่ะครู
โอเคเก่งมากค่ะซิรินั่งที่ได้ค่ะณัฐาเข้าใจหรือยังคะ
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
อ่ะ ถ้าณัฐาเข้าใจแล้วณัฐาอธิบายค่ะว่าทำไมณัฐาถึงเลือกสถานการณ์นี้ แล้วก็การพฤติกรรมอันนี้ค่ะ
เพราะว่าวัยรุ่นในปัจจุบันนะคะนิยมใช้สินค้าหรูหราเช่นรองเท้าราคาแพงโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆแม้ว่าจะต้องผ่อนชำระหรือกู้ยืมเพื่อให้ได้ครอบครัวเพื่อให้ได้ครอบครองสินค้าเหล่านั้นก็คือใช้จ่ายสินค้าที่แพงเกินตัวค่ะก็คือว่าเขาเนี่ยไปกู้เงินค่ะก็คือใช้จ่ายสินค้าใช้จ่ายเงินที่เกินตัวของความสามารถของตัวเอง
แล้วส่งผลกระทบยังไงต่อชุมชนแล้วก็ประเทศคะ
ทำให้ชุมชนเนี่ยมีแนวโน้มเป็นหนี้สินมากมากขึ้นค่ะเพราะว่าตัวเราเนี่ยใช้จ่ายเกินกำลังของตนเองค่ะคือเป็นนิยมกระแส
แล้วสถานการณ์ที่สองล่ะคะ นะคะซีรีอ่านค่ะ
ประชาชนให้ความสำคัญกับการบริโภคอาหารออร์แกนิกและผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แม้ราคาจะสูงกว่า
สินค้าทั่วไป พวกเขายินดีสนับสนุนเกษตรกรท้องถิ่นและธุรกิจที่คำนึงถึงความยั่งยืน ก็คืออันนี้จะเป็นการใส่ใจสุขภาพและสิ่งแวดล้อมเพราะว่าประชาชนให้ความสำคัญกับการบริโภคอาหารที่เป็นออร์แกนิกแล้วก็มีการสนับสนุนเกษตรกรในท้องถิ่นค่ะ
เก่งมากค่ะกลุ่มนี้ตบมือให้กลุ่มนี้หน่อยค่ะ สุดท้ายนะคะ นักเรียนคิดว่าการเลือกบริโภคสินค้าจากชุมชนเนี่ยมีผลต่อเศรษฐกิจของชุมชนแล้วก็ต่อประเทศอย่างไรคะ มีใครตอบได้ไหมคะ
การเลือกซื้อสินค้าในชุมชนเนี่ยช่วยให้มีเงินหมุนเวียนอยู่ในระบบไหมคะ
ถูกค่ะ อะไรต่อคะ
ทำให้เกิดการสร้างงานแล้วก็รายได้ให้กับคนในชุมชนค่ะ
จะช่วยให้
ธุรกิจของเขานะเติบโต
เติบโตใช่ไหมคะ โอเคค่ะ วันนี้ครูก็ขอ ลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดี
ขอบคุณ